หนึบหนึบ หวานหวานอร่อยดี <coughs> มีใครเคยชิมยัง เดี๋ยววันหยุดนี้เรามาลองทำกัน ว่าจะทำแบบไหน ขั้นตอนแรกนะฮะ ก็ปอกเปลือกออก แล้วก็ ฝานเอาเนื้อ อย่างเดียวนะฮะ แช่น้ำปูนนะฮะนี้ แช่น้ำปูนใช้มะม่วงแรดนะฮะมะม่วงแรด ไม่มีหน่อนะ มะม่วงแรดธรรมดาไม่มีหน่อ เพราะว่าไม่มีเสี้ยนนะฮะเสี้ยนน้อยมีเสี้ยนน้อย เติมเลยน้ำส้มสายชูนิดนึง พอประมาณ มะม่วงแก่กำลังพอดี นี่ฮะต้มนะ หลังจากที่เราแช่ไป ประมาณ3 ชั่วโมงนะฮะ ก็เอามาต้มกับน้ำตาลเท่าไหร่นะใส่น้ำตาล1 กิโล มะม่วงนี่ มะม่วง เกลือหนึ่งช้อนนะฮะเกลือ1 ช้อน 1 ช้อนชา1 ช้อนโต๊ะหรือ1 ช้อนชา1 ช้อนชาประมาณนะฮะเกลือก็ ค่อยใส่เอาก็ได้นะฮะไม่เป็นไร น้ำตาล1 กิโลนะครับมะม่วง ดูไปแล้วประมาณสัก3 กิโลได้ เนื้อเฉพาะเนื้อมะม่วง <laughs> เพราะเนื้อเฉพาะเนื้อมะม่วงนะฮะประมาณ3 กิโล เดี๋ยวรอดูว่าตอนต้มเสร็จ แล้วเราก็จะเอาไปตากอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ต้ม จากน้ำ เกือบเต็มหม้อนะฮะก็ต้มเหลือน้ำนิดนึงนะฮะเธออยู่ประมาณ1 ใน 4ของ น้ำนะฮะของหม้อนี่นะ ก็ มะม่วงก็จะสุก พอดีนะฮะ ก็จะเอาไปตากนะรอบ <coughs> ต่อไปนะฮะ โอเคครับผม นี่ตากแล้วก็เอามาเรียงตากสวยๆเลยฮะ ตากสักแดดแรงๆสักหนึ่งครั้งนะฮะ เดี๋ยวมารอชิมกันครับผม ว่ามันจะหนึบ เหนียวนุ่มอร่อยขนาดไหนนะฮะ นี่ฮะหลังจากตากแดด น่าจะประมาณ2 แดดได้นะฮะ ตากคือตากให้มัน แห้งสนิทนะฮะแห้งแบบ ไม่ใช่แห้งจน กรอบนะฮะเอาก็แค่ แห้งสนิทนะฮะจับแล้วมันไม่เปียกมือกันนั่นเองนะ ก็น่าจะ2 แดดนะฮะนี่เหลืออยู่แค่นี้นะทำ1 อาทิตย์แล้วนะฮะอันนี้ ทำตั้งแต่วันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์ โอเคฮะ <coughs> เนี่ยตากก็จะได้ประมาณนี้นะฮะก็จะเก็บไว้ได้นานไม่มีขึ้นราด้วยฮะ สวยงาม กินแล้วจะหนึบหนึบอร่อยฮะ โอเคครับผมใครอยาก ลองทำก็เอาไปทำดูนะฮะอร่อยครับเก็บได้นานด้วย มีราคาด้วยนะฮะนี่